สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ CaseDuck Central Eastville แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดู เคสของ Galaxy Z Flip 3 ครับ ตัวนี้คือ araree nukin เคสใสปิ๊งหนึ่งเดียวในท้องตลาดที่ ไม่มีปัญหาในการ ที่เรียกว่ามันจะดันเคสมันจะถูกดันออกไปได้นะครับ ทุก ของ เคสยี่ห้ออื่นนะครับ เขาจะ ต้องใส่ ตัวที่เป็นกาวสองหน้า นะครับ ก็จะแถมมาให้ แต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องใส่ แล้วก็พอใส่ปุ๊บเนี่ย มันใสปิ๊งมากเลยนะครับ เราก็จะมาดูว่า ตัว2ตัวเนี้ย ระหว่าง nukin นะครับ รุ่นธรรมดา กับรุ่น 360 นะครับ ที่มันจะมีสัน เพิ่มขึ้นมานะฮะ สองตัวนี้มันจะแตกต่างกันยังไงฮะ นอกจาก เรื่องของการปกป้องที่มันเพิ่มขึ้นแล้วด้านหลังเนี่ยฮะ มัน มีอย่างอื่นที่ต้องพิจารณาไหม หรือสิ่งที่อาจจะต้องแลกมาไหม เนื่องจากว่า มันจะมีตุ่ยเพิ่มขึ้นมาตรงเนี้ย มันจะรบกวนการใช้งานของคุณหรือเปล่านะครับ อันนี้ เรามาลองดูกันดีกว่า มันจะไม่สามารถรู้ได้เลยถ้าไม่ลอง เพราะฉะนั้นมาลองกันเลยฮะ เราจะมาลองรุ่น ตัวธรรมดาก่อนนะครับ มี2 part นะครับ ที่อยู่ในกล่องก็คือ part ด้านบนนะครับ และด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดเรากางเคสออกมา กางโทรศัพท์ออกมาก็จะมี2 part นะฮะ อย่างนี้ นี่ นะครับ 2 part ตัวนี้นะฮะเฟิง นะครับ ใส่ไป ก็เรียกว่า เครื่องมายังไงก็เราก็จะได้โชว์เครื่อง ไปอย่างนั้นเลยนะครับ เคสตัวนี้ ที่ว่าปัญหาของเคส ทั่วไป ของตัว Galaxy Z Flip 3 นี่ก็คือว่า ปัญหาที่เคยได้แจ้งไปแล้วครับ แล้วก็ เราก็เลยทำให้ดูนะครับว่าเนี่ยของเราเนี่ย ของตัวที่เป็น เคสของแบรนด์ araree เนี่ยมันไม่เป็นก็คือว่าเนี่ยเวลาเราดันไปเนี่ยฮะ มันจะเลื่อนออกไปได้น้อยมาก เพราะว่ามันกริป ไปพอดีเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยอาจจะต้องมีพวกกาวสองหน้ามาช่วยติดนะครับ เนี่ย มันจะดันไป เรียกว่ายากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดตั้งใจดันจริงๆมันก็ยังออกไปนะแต่ว่าตัวนี้จะไม่ค่อยเป็นนะครับก็เรียกว่าเขาทำได้ดี นะฮะ แล้วก็พอใส่มาแล้วเนี่ยมันใสปิ๊งจริงๆนะฮะ ก็เรียกว่า araree นี้เขาทำรุ่นนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ นะฮะ ดูแบบ นะฮะ แต่ว่า ข้อเสียของมันก็คือว่านี่ครับอย่างที่เคยแจ้งไปแล้วว่าด้านหลังเนี่ย มันเปิดนะฮะมันเปิดยังเปิดสันออกมาซัมซุงมาอยู่ทางนี้เนี่ยมันไม่ได้ปิดมันจะปิดก็ต่อเมื่อเรากางขึ้นมาใช้งานเนี่ยมันก็ถึงจะ full body เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยมีรุ่น 360 ขึ้นมาเป็นการมาตอบโจทย์ว่าเอ้ยมันจะต้องมาปิดข้างหลังด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งที่แลกต้องมาแลกมาก็คือว่ามันจะมีตุ่ยเพิ่มขึ้นมา ด้านหลังตอนใช้งานเนี่ยนะครับมันจะรบกวนการใช้งานเรื่องอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันส่วนเรื่องการกระแทกก็ เช่นเคยครับมาดูที่หน้าจอครับก็ เหมือนเดิมครับนี่ฮะเขาก็กัน หน้าจอได้นะครับเวลาปิดมาเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวที่ กัน ตัวเคสตัวโทรศัพท์มากระทบกันนะครับมันก็จะช่วยกัน ส่วนที่กันหน้าจอเนี่ยตัวที่เป็นโทรศัพท์เดิมอยู่แล้วเนี่ยมันจะมีขอบของมันอยู่แล้วซึ่งตัวขอบสันของตัวเคส araree เนี่ยมันจะทำขึ้นมา พอดี นะครับอาจจะเกินขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับตรงกล้อง ก็กันกล้องเช่นเคยนะครับนี่ นะฮะมันตัวกล้องเนี่ยจะอยู่ด้านในอยู่แล้วนะครับสังเกตดูก็กันกล้องแน่นอนนะครับแล้วก็เรื่องของการ access ปุ่มต่างๆนี่ก็ เปิดมาหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ access ได้ง่ายๆนะครับกดได้ นะครับสแกนนิ้วมือก็ง่ายนะครับเพราะว่ามันเปิดมาหมดเลย นะฮะตัวนี้ นะครับเรียกว่า สำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของว่าโชว์เครื่องโชว์ ความปิ๊งปังนะครับความใสปิ๊งของมันเนี่ยตัวเนี้ย ตอบโจทย์มากนะครับแล้วก็มีเรื่องของว่า ตัวเนี้ย อย่างผมเนี่ยเวลาจะดู วิดีโอเต็มจอนะครับบางที ตัวฟลิปเนี่ยมันตอบโจทย์เรื่องของการที่คุณจะมาตั้งนี่ไอตัวนี้แหละที่มันจะ ส่งผลในการใช้งานที่มันต่างกัน นิดหนึ่งนะครับ อย่างเช่น ถ้าคุณชอบแบบว่าอ่ะมาตั้งนี่ตัวฟลิปมันจะเป็นแบบ ถ้าเกิดเป็นธรรมดาเปิดมามันก็ตั้งไม่ได้ครับเราอาจจะต้อง งอ จอมานิดหนึ่งแล้วก็ดูวิดีโอได้นะครับดูเต็มจอไป อย่างนี้ ถ้าไม่มีตุ่ยเนี่ย ถ้าไม่มีไอ้ตัวตุ่ยๆของไอ้รุ่น360เนี่ยมันก็จะตั้งได้อย่างนี้นะฮะ ดูวิดีโอได้อย่างสบายก็ถ้าเกิดชอบมุมที่มันมากๆหน่อยก็อาจจะ เรียกว่า flip มาแค่เล็กน้อยแล้วก็นั่งดูตั้งได้เลยครับตัวโทรศัพท์ตัวนี้มันดีตรงนี้ครับมันไม่ต้องมี ตัวมาตั้งนะครับมันก็ตั้งดูของมันได้อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว360ล่ะมาเดี๋ยวเราจะมาลองใส่ดูก่อนนะครับ ตัว360ฟังก์ชันการตั้งเมื่อกี้เนี่ยแหละที่มันจะส่งผลนะครับ เดี๋ยวเราลองดูตัว360ครับนี่ตัว360ก็จะมี part เพิ่มขึ้นมาครับ นี่ครับเปิดกล่องมาดูนะครับ เนี่ย part ที่มันเพิ่มขึ้นมาคือ part ที่เป็นสัน ตัวนี้นี่เองนะฮะ โอ้โหซองใหญ่มากตัว part เล็กนิดเดียว นี่ฮะตัวสันของมัน นะครับกับอีก2 part ก็คือเคส ด้านบนและเคสด้านล่าง เมื่อ flip มานะครับ ตัวนี้ฮะ เคสด้านบนที่มีกล้องอยู่นะครับก็คือตัวนี้ นะฮะ เคสด้านล่าง ก็คืออันนี้ นะฮะ สังเกตว่านี่ครับมันจะมีเหมือนเป็นบานพับครับบานพับมาไป นี่ฮะ มันจะมีบานพับ ให้คุณประกอบเรามาลองประกอบกันเลยดีกว่า นะครับเอาเคสอันเดิมออกก่อนนะครับ ก็เอาออกง่ายๆครับ นี่ฮะแค่นี้เองฮะฟริง เคสตัวนี้ถอดไม่ยากครับเพราะว่าตรงสันตรงเนี้ยมันจะเซาะร่องมาให้ถอดให้ใส่ ง่ายนะฮะตัวเนี้ย เรียกว่าถอดใส่ง่ายไม่ขูดขอบเครื่องเลย เรามาลองดูครับตัว ที่เป็น360นะครับ ใส่ part บนก่อนนะฮะปรึ้ง ตรงนี้ฮะ นี่ฮะ นี่ครับแล้วก็ part ล่าง เมื่อใส่แล้วก็ นี่ฮะ นี่ครับ จะเห็นว่า มีความใกล้เคียงกันมากครับ part บนกับ part ล่าง ระหว่าง 360 กับไม่ใช่ 360 นะครับนี่ แต่ว่ามันจะมีตัวนี้ครับ นี่ฮะตัวที่เป็นเสาะเอามาเอาไว้ใส่บานพับตัวนี้ครับ นี่ครับตัวประกอบแล้วก็ใส่ไปอย่างนี้ครับ วางมาแล้วก็ดันเข้าไป โชะนี่ครับเรียบร้อยฮะ เมื่อ พับอยู่นะครับจะเห็นว่า มัน นี่ครับ มันโค้ง เข้ามุมทุกอย่างนะครับ curve อะไรไปด้วยกันหมดนะครับไม่ได้มีตุยอะไรนะครับแล้วก็กันได้จริงๆนะครับมันครอบไปหมดเลยเนี่ยฮะ ครอบสันไปหมดเลย นะครับไม่มีรูเปิดเลยครับ เพราะฉะนั้น ถ้าหล่นไปที่สันเนี่ยมันช่วยกันที่สันด้วยนะฮะตัวนี้ นะครับก็คือตามสมชื่อเขาครับว่า360นะฮะแต่ว่าเวลาพอเปิดปุ๊บเนี่ย เปิดออกมานะครับ ลักษณะก็ ด้านหน้าก็จะเปิดมาก็จะเหมือนกับรุ่นไม่ใช่360เลยครับแต่ว่าพอเปิดมาปุ๊บมันจะมีตุ่ยออกมานี่ ตุ่ยออกมาด้านหลังอย่างนี้ครับ นะครับการทำงานของบานพับมันจะเป็นอย่างนี้แฟบ พอเปิดมาก็ มาตุ่ยขึ้นมาตรงนี้ฮะ นิดหนึ่ง นะครับ ก็ พอเปิดมาดูด้านหน้าครับการกันหน้าจอก็เหมือนรุ่นเดิมครับเหมือนรุ่น36เหมือนรุ่น nukin ธรรมดานะครับ การกันจอเหมือนกันนะครับการกันกล้องก็ เท่ากันเลยนะครับ เพิ่มขึ้นมาก็คืออาการถึงปุ่มนี่ก็เหมือนกันนะครับ เพิ่มขึ้นมาก็คือแค่ตัวนี้ นะครับที่มัน ตุ่ยขึ้นมาตรงนี้เนี่ย เวลาคุณใช้งานถามว่า feel มันเป็นยังไงนะฮะ จับ มันจะมีส่วนเกินขึ้นมาเห็นครับนี่เวลาจับนะครับ เวลาจับ มันจะมีตุ่ยมาที่มือเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีแบบเนี่ยตรงเนี้ย สำหรับคนที่ รำคาญ ก็ ไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าช่วยหรือเปล่านะฮะมันบางทีมันก็เข้ากับอุ้งมือให้มันไม่ตกก็เป็นได้แต่ผมน่ะถนัดกับการที่มันแบบ ไม่มีตัวนี้มากกว่าก็เลยอ่ะ มันเป็นส่วนเกินขึ้นมาหรือเปล่าแล้วก็ในอีกเรื่องนึงนะครับในเรื่องของ เวลาที่ดูวิดีโอนะครับ ถ้าเกิดเราฟลิปลงมานิดนึงแล้วจะตั้ง นะครับลองมาดูที่การตั้งหน่อยดีกว่า ฟลิป นะฮะ อ่ะ ก็ยังตั้งได้ครับไม่ได้กระดกอะไรเลย ทำได้ดีครับ ตอนแรกนึกว่ามันจะเกิดการกระดก ซะอีกนะครับแต่ ที่ไหนได้มันทำอย่างนี้ฮะ เรามาดูครับ นี่ เขาทำให้ตัวที่เป็นบานพับตัวนี้เนี่ย ฮะ มัน อยู่ในระดับเดียวกับ ตัวเคสเลยครับเพราะฉะนั้นเวลาเปิดออกมาเนี่ย นะฮะ วาง ลองฟลิปมานิดหนึ่งแล้ววางตั้ง วางตั้งดูทางแนวนอนนะครับ ไม่กระดก จากที่เราคิดไว้ ว่ามันจะกระดกมันไม่กระดกนะครับ มีนิดเดียวก็คือเรื่องของ เวลาวางอย่างนี้ไงล่ะนี่ฮะ วางตั้งบนโต๊ะอย่างนี้ครับนี่เป็นม้ากระดกเลยแต่ว่าคุณไม่ได้วางอย่างนี้อยู่แล้วนะ เวลาเราจะวาง ไปกับโต๊ะเราพับแล้วก็วางไม่กระดกนะครับ เนี่ยแล้วก็วางปกติ กัน360แล้วก็วางพอพับแล้วก็วางซึ่งปกติดีครับ แทบจะไม่เคยอย่างผมเนี่ยไม่เคยวางที่แบบว่าวางกลางจอแล้ววางไว้บนโต๊ะอย่างนี้เลยนะ แทบไม่เคยวางอย่างนี้เลย ก็ แล้วถ้าวางทางนี้ล่ะ ถ้าเกิดมัน เป็นตั้งดูอย่างนี้วาง เกิดความรำคาญในการใช้ไหมก็ไม่นะครับ เรียกว่า สิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือ feeling ในการจับ นั่นเองนะครับว่ามันจะเพิ่ม ไอ้ตรงตุ่ยนี่ขึ้นมาตอนคุณใช้งานนะครับ ทีนี้เนี่ย มันอยู่ที่ ความรู้สึกของ ผู้ใช้แล้วล่ะครับว่าเป็นยังไงซึ่ง การที่มัน Protect 360 องศาเนี่ยเรียกว่าเป็นข้อดีมากๆของตัว nukin 360 นะครับ nukin รุ่นปกติ จะราคาเท่าไหร่นะนี่ครับ820 บาทตัวรุ่น360จะราคานี่ครับ970 บาท นะฮะ สิ่งที่ได้มาก็คือนี่ครับกันได้รอบและ ตุ๋ยที่เพิ่มขึ้นเวลาใช้งาน feeling นี้ มีคุณเท่านั้นที่จะรู้ว่าเฮ้ยมันช่วยให้คุณจับง่ายขึ้น หรือว่ามันมารบกวนการใช้งานของคุณ ไม่สามารถจินตนาการได้หรอกครับนอกจากการที่คุณจะต้องมาลองเองนะครับซึ่ง CaseDuck เราให้คุณลอง มาได้เลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านสมาชิกและเพื่อนๆนะครับ ดูเคสซื้อเคสนะครับผมก็ดูรีวิวมาให้ครบเลยครับแล้วมาจบที่ร้าน caseduck เรานะครับเพราะว่าเราได้ลองก่อนที่จะซื้อนะครับผม แวะมาครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยครับบ๊ายบาย